เดี๋ยวมาลองดูวิธีการใช้งานของหน้าไม้กลดูนะครับ อย่างแรกก็การบรรจุลูกนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกดอกนะครับของตัวหน้าไม้กลนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีปีกนะครับ เพราะว่าถ้ามีปีกเนี่ยเวลาใช้งานในตัวกล่องใส่หรือว่าแมกกาซีนเนี่ยมันจะติดนะครับ วิธีใส่แล้วก็สามารถบรรจุได้เลยนะครับ นี่ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ทีละมากๆ หรือว่ากำไปเนี่ยบางทีมันจะไปขัดนะครับ นี่ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับหน้าไม้ตัวนี้นะครับจะใส่ได้10ลูกนะครับ ส่วน 2ลูกสุดท้ายผมจะใช้เป็นลูกสีเหลืองนะครับ จะได้รู้ว่าจะหมดแล้วนะครับ เวลาบางทีเรายิงเพลินนะครับ ไม่ได้นับจำนวนลูก แต่ถ้าเกิดเราเห็นลูกสีเหลืองแปลว่าลูกแรกว่าใกล้จะหมดแล้ว ลูกที่2ก็คือหมดแล้วนะครับ ทั้งหมด10ลูกนี่ครับ นี่ครบแล้ว10นัดนะครับ ต่อมานะครับ การยิงนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวท้ายมันนะครับ ดันไว้กับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายก็ได้นะครับ หรือจะจับรอยก็ได้จับรอยจะยากหน่อยนะครับ จับนะครับ มือซ้ายจับตัวที่หน้าไม้นะครับนี่ หัน เท้าฝั่งซ้ายไปที่เป้านะครับมองไปที่เป้านี่ครับ เราใช้จุดตัวหน้าไม้เนี่ยเป็นจุดอ้างอิงคร่าวๆนะครับ ดันนะครับ คันไปข้างหน้านี่แล้วก็ดึงกลับนะครับ นี่ครับอันนี้ก็สามารถลั่นไปได้แล้วนะครับ นี่คือ1 cycle นะครับนี่ครับ เวลายิงนะครับ อย่าหน้าไม้กลนี่ข้อเสียเขาคือมันก้มยิงไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวลูกอาจจะไหลออกนะครับดังนั้นต้องเชิดนิดนึงนะครับ หรือว่าให้มันตั้งตรงที่สุดนะครับนี่ครับ ต่อไปก็สับไปข้างหน้านะครับ ก็ยิง นี่ครับ ยิงต่อเนื่องได้เลย เนี่ยพยายามรักษาจังหวะนะครับ คืออย่ากระชากเร็วนะครับ ก็คือให้มันต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีเรากระชากหรือว่าขยับเยอะนะครับ ตัวลูกมันจะกระเด้งออก พอกระเด้งออกปุ๊บสายมันจะตีไม่โดนนะครับ ค่อยๆขยับไปนะครับ ฝึกจังหวะไปอันนี้ลูกสีเหลืองมาแล้วแปลว่าเหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ หมดครับ นี่ครับ operate ง่ายๆครับ นี่หน้าไม้กลครับ